มาแล้วจ้าน้ำพริกข้าวโพดอร่อยอร่อยค่ะมาแล้วนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีแม่เอาบองโอนกรุบกรุบเนี่ยสวัสดีพี่น้องทั้งโลกเด้อจ้ากินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่แบบมาอีกแล้วเสียงเจลเจลมาอีกแล้ววันนี้แม่แบบมากินอีกแล้วมีแต่กินเนี่ยกินอย่างว่าน่ะเนาะวันนี้ก็ได้น้ำพริกอ่าข้าวโพด โบนตีปูดนะจ้านี่กินดับผักชีไปเลยน้ำอ่าผักชีโรยหน้านี่ น้ำพริกข้าวโพดจ้ะน้ำพริกข้าวโพด โบปูด เมียนตุ้มมาเลยแตงโมด้วยกินข้าวกับ น้ำพริกข้าวโพดแล้วก็แตงโม โบราณคนโบราณเขากินอย่างนี้มากเลยจ้ามากินด้วยกันเลยจ้า อืมโอ้ยลืมก่อนจะกินก็ ฝากพ่อแม่พี่น้อง ช่วยกดติดตามกด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะ คนที่ติดตามแล้วคน คนที่ติดตามแล้วแม่แวบก็ขอขอบคุณมากนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อจ้า เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แม่เว็บได้มี แรงทำคลิปต่อไปได้กินให้พ่อแม่ดูอีกต่อไปนะคะโอเคค่ะมาเลยจ้ามากินน้ำพริกข้าวโพดกันเดี๋ยวชิมก่อน ว่าจะแซ่บขนาดไหน อืมประกอบใบกระเราเรา อืมเนื้อไม่เอาบางปน จะบอกได้ประดำเลย แตงกวา ช้อนจับ บุญติดปูดผมกอบ คอมเมนต์เขาเรียกว่าบุตรติดปูด อืม ข้าวโพดใหม่ๆหอมอร่อยหวาน อืม ก็มาละ แม่แบบชอบกินข้าวกับตุ้มมันเลอะข้าวกับแตงโม เหมือนคนแก่บ้านเรา กินข้าวกับแตงโม ก็เอ็น แซ่บหลายครับพ่อแม่พี่น้องบนตีปูด แม่เอาบางโอนบานโอยหกใบกอก ใบกอกใบละเอียดใบทา <laughs> แม่แบบข้าวเช้าค่ะ แซ่บหลาย